สวัสดีครับ เช้าวัน พุธนะครับผม <coughs> วันที่ 23 นะครับ เดือน ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ <coughs> FC นะครับทุกๆท่าน ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะครับพามาเลาะชมบรรยากาศนะครับ ชมวิวสวยๆนะครับ แล้วก็ ชม ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาสวยๆเนาะชมข้าวสวยๆบรรยากาศสวยๆนะครับ ถนนโล่งๆนะครับ <coughs> วันนี้พามาเลาะแถวบ้านปะไต้ไปบ้านคนดวนนะครับ ทุกท่านนะครับพาชม ข้าวสวยๆด้วยนะครับผมเนาะ แล้วก็ชม บรรยากาศด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ กระจกรถนะครับไม่ค่อยชัดเลยนะครับมัวมากเลยเนาะ แต่ว่าเอารถไปล้างแล้วนะครับ ก็ยังมัวอยู่นะครับผมเนาะ ทุกท่านอาจจะไม่เห็นสักเท่าไหร่นะครับผม เป็นมัวๆเนาะ นะครับ ไม่ใช่กล้องนะครับผม เป็นที่ <coughs> กระจกรถนะครับกระจกรถนะครับมัวนะครับผมเนาะนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับท้องฟ้าสดใสนะครับ <coughs> ไม่มีฝนตกนะครับผม <coughs> ไม่มีฝนนะครับผมเนาะวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะครับ หลังจาก ผ่าน บุญกฐินเสร็จนะครับ ก็เหลืออีกไม่นาน นะครับ ก็จะได้เกี่ยวข้าวกันแล้ว เนาะ นะครับ แต่บางทุ่งก็ยังเขียวอยู่นะครับ ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ บางทุ่งก็ น่าจะยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่สุกนะครับ วันนี้มาเส้นทาง บ้านพลดวนไปบ้านป่าไต้นะครับ หรือว่าบ้านป่าไต้ไปบ้านพลดวนนะครับเนาะนะครับ เส้นทางผ่านสายประจำนะครับทุกท่านนะครับ เส้นทางลัดนะครับ ผมก็ไปได้ทุกทางนะครับ เป็น ไปได้ทุกเส้นทางนะครับ จะไปเส้นทางไหนก็ไปได้นะครับเนาะนะครับ ไปมาหมดแล้วนะครับผมเนาะบ้านป่าใต้น้องสาลานะครับพลดวนป่าอะไร บ้านไผ่นะครับยุคคำนะครับ ไปมาหมดแล้วนะครับผมเนาะ รู้หมดว่าเส้นทางไหนเป็นเส้นทางไหนนะครับ แต่ก่อนก็มาขายไอติมก็ไม่ค่อยได้ผ่านมาแถวนี้สักเท่าไหร่เนาะส่วนมากผมจะไปบ้าน น้องขิงนะครับ บ้านน้องขิงนะครับ บ้านเขมรนะครับเนาะส่วนมากนะครับ แถวแถวภูพานแต่ก่อนนะครับผมไปขายสำโรงจาเจนอะไรแถวนั้นเนาะ บ้านสลองสลูอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ขายดีนะครับ ขายไอติมแถวนั้นเนาะ รถ สามล้อแมกโนเลียแต่ก่อนนะครับ ออกจากแมกโนเลียมา รถคันสีฟ้าๆเลยนะครับ ขายดีมากนะครับ แต่ยันนี้ไม่ได้ขายนะครับ ยันนี้ไม่ได้เป็นพ่อค้าแล้วนะครับ เป็นคนขับรถหาข้าวงัวซีนะครับเนาะ เมื่อกี้ก็ มีคนโทรมานะครับ คนโทรมานะครับ ให้ไปเอาข้าวนะครับ กำลังกลับมาเอาข้าวนะครับ บ้านนี้แหละครับผมเนาะ นะครับแต่เป็นบ้านน้องหมื่นนะครับ ให้บันดวนนะครับผม บ้านนี้ มีสองชื่อนะครับผมเนาะ นะครับ น้องหมื่นคนด่วนนะครับผมมีสองชื่อนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ทุกกำลังใจหัวใจทุกดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้ เราได้เดินสู้กันต่อไปนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องเดิน ก้าวต่อไปนะครับผมเนาะ นะครับ แล้วก็ลงคลิปทุกวันทุกวันนะครับ ก็รอวันที่ 29 ก็ จะยื่นอุทธรณ์นะครับผมเนาะยื่นอุทธรณ์ จะได้กลับมาสร้างรายได้เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจ <coughs> ให้ผมด้วยนะครับ เนาะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลัง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ <coughs> ความเจริญนะครับ <coughs> ขอให้ทุกท่านจงร่ำร่ำรวยๆนะครับ <coughs> อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับ <coughs> ขอให้รวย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 กันทุกท่านนะครับ วิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ